โดนยากๆ บ่กดให้ข่อยเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปกป่ายเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นบ่าวแหล่ลงคลิปหลายมื้อหลายเว้นน่ะเนาะบ่าวแหล่ก็เป็นไข้บ่สบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดฉลมสาม สี่ถุงเบิดเงินห้า หกแสนเป็นล้านพู้นแหละ อ้าวมื้อนี้ก็ได้บ่าวแหล่ก็ได้อ่า ไปถ่ายคลิปหรือว่าไปไปโน่นเป็นไปโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวแหล่ก็ได้มีจักรสติงเนาะแล้วก็หลายจักรอยู่ เออเด้อขึ้นไปเอาจักรตัวนั้นมาให้นะจักรไฟฟ้าอยู่เทิงตัวนั้น อย่าลืมเอาก้อนแบตมานำเด้อ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แหลก็ได้มาเฮ็ดคลิปอ่าตอนแลงๆ เพราะว่าเราบ่ได้สู้ บ่ได้สู้ตัดไม้แหละอันนี้แหละนี่จักรสติงเราแหละนี่ จักรใหญ่ๆเราแหละ เออเราบ่ได้สู้ตัดไม้ตัดตอก และบ่แลอ่าซื้อมาปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ ทันได้ใส่อ่าน้ำมูกน้ำมันมานะเอามาปะไว้ประมาณสองอาทิตย์พ่อแม่พี่น้อง เอามาปะไว้สองอาทิตย์ เดี๋ยวบางคนก็สิงงว่า อ่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังนะ บ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวแก่กับว่ารักษาเครื่องจักรที่ว่าเราเคยใช้งานแล้วนะเพราะว่าย้านมันเพ เพราะว่าพวกนี้มันใช้น้ำมูกน้ำมันเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าน้ำมันมันบกปะเนาะมันสิมีเขาสิเอิ้นคาบูเนาะคนไทยเขาเอิ้นคาบูคนลาวเอิ้นอ่า อ่าอิหยังเกาะ กระบิวมันน่ะเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวน้ำมันมันแห้งเดี๋ยวกระบิว กระบิวมันหั่นถ้าน้ำมันมันแห้งแล้วมันสิเกิดคราบ และสิเฮ็ดให้อ่าเออปะปะลงก่อนเนาะ เฮ็ดให้อ่านมหนูมันตันแล้วก็เฮ็ดให้ ติดจักรบ่ได้ แล้วก็ต้องได้ซื้ออ่า กระบอกกระบิวใส่ใหม่ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่แล้วก็สิมา ติดจักรมาอุ่นจักรเบิ่ง เดี๋ยวสิมีสามจักรมื้อนี้เนาะ อ่ะโอเค อ่าให้เพิ่นอ่ากดหยุดก่อนเดี๋ยวบ่แล้วสิไปเอาจักรตัวใหญ่มาอีกก่อน โอ้ย มื้อนี้มีสามเครื่องพ่อพี่น้องเอ้ย หนึ่งเครื่องตัวนี้ อ่าเครื่องบ่าวแหล่ก็ได้อ่า ได้ใส่อันนั้นมัดไว้แค่ไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเครื่องกระชำกระต้มมัดพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อใช้เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยแท่งๆๆ เดี๋ยวมื้ออื่นเอ่อมื้ออื่นเดี๋ยวสิเอ่อสาธิตตัดไม้ให้เบิ่งเพื่อนๆเด้อเพราะว่ามื้อนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวเราสิเช็กเบิ่งเครื่องเราก่อนว่าเป็นจั่งใดเออแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เครื่องเราเนาะเครื่องเราก็มีสามอย่างอันนี้แหละเอ้ยมีสามอย่างอันนี้ก็เป็นจักรไฟฟ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักรไฟฟ้าใช้ก้อนแบตเอาน้ำหนักอยู่ประมาณสามกิโลปลายเอาสิลองเบิ่งก่อนบัดนี้เนาะว้าตะเหี้ยบ่ว้าโตเหี้ยเปียกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตายแล้วอ๋อน้ำสองที่เหี้ยเพื่อนเอ้ยน้ำสองที่เหี้ยเดี๋ยวเพิ่นอาจสิไปปะทางใหม่เนาะปะปนกันมันเหี้ยเปื้อนเบิดเพื่อนๆเอ้ยอ่าโอเคครับใช้เอาก้อนแบตมันมานะก้อนแบตมันในแก๊สยาวนะบ่ได้มาบ่เนี่ยอืมเอาขึ้นไปแกะเอารถเถอะเออนี่เพื่อนๆนะถือว่าตัดไม้นี่ได้ดีเด้อเพื่อนๆเด้อตัดไม้นี่เอ่อเพราะว่ามันมันมันสิบ่ไวส่ำจักเครื่องอ่าสิบ่ไวส่ำจักเครื่องแต่ว่ามันก็เข้าได้ที่อยู่เอ่ออันนี้ว่าบางคนเว้าว่าเออตัดไม้ใหญ่ยังบ่ได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดไม้ใหญ่ยังได้แต่ว่ามันสิบ่สุดเวลาเราเลื่อยหั้นนะอ่ามันสิบ่ได้บัดเดียวนะมันสิเจาะไปเจาะมาเอ่อเอามาดูเออมาพี่เอ้ยเพื่อนๆเอ้ยก้อนแบตมันมีสองอันก้อนแบตมันเคยเอ่อเพเทื่อหนึ่งแหละบ่แลกเกือบว่าสิโยนทิ้งพู้นน่ะแต่ว่าก็มาให้ให้หมู่ไปซ่อมเบิ่งให้นะก็เลยแกะออกมาเบิ่งแล้วสายพายมันหลุดก้อนหนึ่งจักก้อนตัวใดแล้วบ่แลลืมแล้วเด้อเพื่อนๆเวลาใส่ก้อนแบตก็บ่ได้ยากดอกโอ้เป็นไฟมากลงกินเอ้าหึคือส่งสัญญาณไวแท้นี่ อ๋ออันตรายไปพี่น้องเอ้ยโสยานนี่อันตรายเด้อเดี๋ยวมันสิล็อกจัก คือว่าก้อนแบตมันสองก้อนเนาะอันนี้โสยานมัน คือว่าแหน่จะได้นี่ ป๊าดสองทีเหี้ยใจเพื่อนๆเลย อืม วิธีปรับเข่งมันบ่ได้ยากเพื่ออะไร แล้วเนาะ อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นจักรอ่า จักรของเอ่อจักรไฟฟ้า อืมเอามาเบิ่ง อ่าจักรดูดน้ำนะ พ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิถามเพิ่นก็ว่าติดจักรได้บ่จักรดูดน้ำอ่าบ่ดังปานใดเออ เอ่ออันนี้ก็คุณแม่สบายดีคุณแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่แลใช้เบิ่งเด้อพ่อแม่บ่แลเด้ฮะจักเพิ่นเฮ็ดหยังสบายดี
เออสบายดี
เฮ็ดพี่ชังเนาะแม่เนาะนะฮะ
โอ้ถกน้ำมาเข่า
เอ้ามาเข้าใช่บ่
แม่
ค่ำแม่บ่แลค่ำจังได้มาเข้าไปพี่น้องเอ้ย
เข่าหมดแล้วก็มาตะกี้ว่าสิบ่
ฟ้าความดุความมั่นเนาะ เออ
ตะกี้ว่าสิบ่มา
เออ
ลุกมาแต่หน้าแล้วก็มาเอาเข่าหมด
โอ้โดยโดยอ้าวพ่อแม่พี่น้องโอเคเดี๋ยวบ่แลสิติดจักรอุ่นเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิบ่เห็นจังได๋ เดี๋ยวมันสิค่ำมืดกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออเนาะบ่แลอันนั้นเปิดแล้วบ่ อืมโอเคเนาะเอ้า อ่า
เอาเลยเสียพี่สั่ง
บ่ได้สิอุ่นเครื่องเด้อคุณแม่เอ้ย อุ่นเครื่องจักรนี่แหละมันต้องได้อุ่นเครื่องนะเพราะมันจักรจักรยนต์ อันนี้แม่บ่ได้ชื่อเท่าใดนะแม่แม่แม่บ่ได้ชื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่ได้ได้ชื่อบ่ได้บ่มีเงิน นี่ปวดหัวเลย
พี่ดังใช่บ่
มันได้เดี๋ยวนี้ใครอยู่ว่าจะโทรมัน
บัดเดียวเลยพี่น้องเนาะ ยังนิ่มอยู่บ่ เป็นไงเพื่อนๆพี่น้อง บ่มีควันแล้วเนาะบ่มีควันจะดีแล้วเนาะ เออเนี่ย โอเค โอเค เอฟ ซี ถือถือว่าผ่านแล้วเพราะว่าอะไรเนาะ น้ำมูกน้ำมันมันนี่ถือว่าโอเคอ่ามันติดได้ถ้ามันติดบ่ได้ถือว่ามันแห้ง ยันมันกระบิวมัน บ่ดูดน้ำมันขึ้นมา เออในน้ำมันยังเห็นบ่นี่ คิวๆเนาะจักใหม่อ่าจักใหม่คิวแน่ อืม มาตัวนี้แหล้วเพื่อนๆเออตัวนี้ยังบ่ได้ติดจักเทื่อ ตัวนี้เนาะ เออเด้อ ลองสตาร์ทเบิ่งก่อนเพื่อนๆเด้อ เออ อันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวบ่แล้วจะเอาไปตัดอยู่เรือนหลังนั้น เอาซองจักรจักรหนึ่งจักร จักรตัวนั้นโยนไปนะ ตัดได้แท้หรือบ่ตัวนี้ ผมบ่ได้ ติดจักรจะโดนแล้ว เฮ้ยมือกล้องมาช่วยนะ โอ้เฮงเลยมือกล้องพ่อแม่พี่น้อง ดึงมือเดียวให้พี่น้องเอ้ย สต็อปสตาร์ทสต็อปสตาร์ท ยากเด้อเด้อ พี่น้องเอ้ยบ่ได้ติดโดนเลยยาก
มีโนเด้
เป็นได้พ่อแม่พี่น้อง ปอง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 แม่นแม่น <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเราก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าแต่ละอันแต่ละอย่างเออถือว่าโอเคเนาะ อ่าติดจักรก็ถือว่าได้ จักสติงนี่เอ่อบ่แล้วยังบ่ได้เคยตัดไม้จักเทื่อ เอามาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็มาใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็ ปะสองทิศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ติดจักรมาติดนี่ก็ จักบาทเอาเมื่อกี้นี่
สาม
สามสี่บาทแล้วเนาะ แล้วก็ติดได้ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ การเราเลี้ยงการเผาไหม้ของมันยังโอเคอยู่ พอมันร้อนแล้วเนี่ยเราสิลองติดอีกมันสิได้บ่ลองก่อน ถ้าได้ถ้าติดได้ปุ๊บถือว่า เครื่องเป็นเครื่องที่ว่าดีดีแน่นะ ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าได้เรื่องอยู่ อ่าบางเทื่อมือ ต่อต่อไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเราสิไปตัดไม้ให้เบิ่งนะตัดไม้ใหญ่ๆเออเพิ่นก็สิเผาถ่านให้เบิ่งเลย มามานี่บ่แล้วก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องอ่ะบ๊ายบายให้พี่น้องบ๊ายบาย